สวัสดีครับกลับมาพบกับ COOKKIMAO นะผมวันนี้ก็จะมาทำเมนูเนื้อปูผัดผงกะหรี่ คือไปกินมาแถวรัชดาเพชรบุรีนะประทับใจมากร้านดังๆอ่ะรู้อยู่แล้วร้านอะไร แต่ตอนไปกินนี่ค่าปู500กะหรี่ 2,000 พูดเล่นก็ไปกินมาแพงอ่ะง่ายๆทำกินเองดีกว่าถูกกว่ามา วันนี้เสียงคำแหบนะ <coughs> เนื้อปูแน่นอนนึ่งมาแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ผักเขาเรียกว่าอะไรนะ ขึ้นช่ายต้นหอมหอมใหญ่ความจริงต้องมีพริก3สีด้วยแต่ว่า วันนี้ก็คือไม่ได้ซื้อมาไม่ได้เตรียมตัว ชัดเลยทุกคลิปอะ <laughs> แต่ว่าผงกะหรี่ ใช้ตาปืนไขว้นะผมใช้ตาปืนไขว้นะ แต่คุณจะใช้ อะไรก็ได้จะเป็นมีดโค้งมีดไขว้อะไรก็ได้ไหมไม่ใช่แล้วนมสดนมข้นจืด น้ำมันพริกเผา ไข่เป็ดผมใช้3ฟองนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำเรียกว่าน้ำกะหรี่กันก่อนว่า <laughs> ไม่ใช่คือน้ำปรุงรสกะหรี่ โหพูดจะเสียเลย มาครับ มาปรุงรสกันเนี่ยไข่เป็ด3ฟองนะ นี่ซอสอเนกประสงค์เป็นไงใช้ทุกคลิปโอ้โหดูดิ
ช้อนอะไรครับอันนี้
ซอสอเนกประสงค์เคยสอนไปแล้วไปย้อนดูเอาโหดูดิ ทุย <laughs> มามือคือกึ่มแล้วคือ สอนทีนึงเนี่ยใช้ได้ไม่รู้กี่คลิปนะเนี่ยประมาณช้อนครึ่งนะเนี่ย ช้อนโต๊ะครึ่ง คือผมบอกก่อนนะโต๊ะผมโต๊ะคุณไม่เหมือนกันนะ โต๊ะผมใหญ่หน่อยดูดิเนี่ยอ่ะ เฮ้ยโต๊ะที่ไหนนี่มันช้อนวะไม่ใช่ ช้อนโต๊ะ <laughs> นี่ครับเสร็จปุ๊บ น้ำมันพริกเผา เลย1 2ผงกะหรี่นะ นี่ครับมา2ช้อน2ช้อนชานะไป ผมบอกเลยอย่างนี้ง่ายมาก2ช้อนชาปั๊บ ขาดไม่ได้จริงๆ <laughs> ชูรสใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ไทยจีนอีสานใส่หมด <laughs> มาครับ ประมาณเนี้ยครึ่งช้อนใส่เลยปุ๊บเฮ้ย นิดเดียว <laughs> พริกไทยนิดนึง แน่นอนของอาหารจีนพริกไทยขาดไม่ได้นะ แล้วก็เหล้าจีนเอาแค่เหยาะๆนะเพราะเวลาเราผัดเนี่ย ไอเนี้ยมันจะผัดเร็วคือเราไปสาดตอนที่ไฟแรงๆไม่ได้ไม่ทัน คือต้องสาดตอนนี้แหละมาสัก2-3เหยาะอะไรเงี้ยให้มันมีกลิ่นเฉยๆ เสร็จปุ๊บนม ใส่ประมาณนมข้นจืดนะครับ4ช้อนโต๊ะ อ้าว <laughs> หกหมด <laughs> เลอะเทอะไปหมด <laughs> รู้เลยว่ากึ่มแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับคือเฮ้ยเจาะยังไงวะเนี่ย โทษคนอื่นไว้ก่อน <laughs> ลูกน้องอยู่ยากร้านนี้ เอาใหม่เอาใหม่ โอเค2 3 4นะเขาเรียกว่าอะไรเทไงก็หก <laughs> คือมันเจาะตรงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันต้องเจาะตรงปลายๆแค่นี้แหละคุณก็ตีได้เลย
ตีอะไรครับ
เนี่ยคุณตีสัตว์เรียกมัน ไม่ใช่คนละตี <laughs> ตีให้เข้ากันครับผมนี่ แล้วเขาเรียกว่าจะได้น้ำกะหรี่แล้ว
ตีกะหรี่อะครับอันนี้
ไม่ใช่ตีน้ำ ที่จะไปผัดผงกะหรี่ไม่ใช่ว่าตีกะหรี่นะ <laughs> ไป2 3มาครับมาผัดกันครับผมนี่เหมือนเดิม เราต้องเลี้ยงกระทะก่อนเหมือนเดิมนะครับ เมนูนี้จะผัดเร็วมาก เพราะเราเตรียมทุกอย่างให้หมดแล้วไม่ต้องเติมอะไรทั้งนั้น เวลาผัดเนี่ยคุณใช้น้ำมันพริกเผาผัดสีจะได้สวย ไม่ต้องใช้น้ำมันพืชผัด ประมาณนี้ บางสูตรใส่กระเทียมบางสูตรไม่ใส่ผมไม่ใส่นะผมบอกเลย นี่ครับใส่ผักไปนิดหน่อย ผัดให้พอใสๆพอนะ พอใส่ปุ๊บใส่ปูเลย ครึ่งหนึ่งพอ เรียบร้อย เปิดไฟแรงเลย ใส่นี่ได้เลย ครับ ตอนนี้สำคัญนะ อยากให้เขาเรียกว่าอะไร อยากให้ข้นแค่ไหน เนี่ยผมอยากแค่นี้พอละ ไวไหม เสร็จเลยแป๊บเดียว เห็นปะ ไวมาก แล้วคุณให้ใส่ผักไปนิดหน่อยปึ๊บโรยหน้า ครับ เนี่ยฮะคุณจะได้ ปูที่แบบว่าข้นๆ เนี่ยเป็นครีมมี่อย่างนี้เลย โอ้โหดูดิ น่ากินมากเนี่ย ไวจนตกใจดิ <laughs> ผมผัดเองตกใจเลย <laughs> ตัดจานกันครับ ดูครับ ดูนะอันนี้ผมโรยปูเพิ่มไปนิดนึงนะให้สีสันสวยงาม เพราะเราไม่มีสีแดงจากพวกเขาเรียกอะไรพริกสามสีไงไม่ได้ซื้อมาคุณดู ความครีมมี่ของมันนะ นี่คุณดูโอ้โห ดูดิ คุณต้องผัดเร็วๆนะผมบอกก่อนไม่งั้นมันจะไม่ได้ครีมมี่อย่างนี้นะ ดูดิ น่ากินมาก ไปครับ ละมุน ผัดนานไปก็ไม่ได้ผัดแป๊บนึงก็ไม่ได้แต่ไข่ไม่สุก ต้องให้มันพอดีพอดีอย่างเงี้ย จะเป็นครีมมี่อย่างนี้เลย สีสวยมากใช้ไข่เป็ดนะสีมันสวย อร่อยมากอ่ะ <laughs> สายขี้เมาอย่างเรา <laughs> จะมากินธรรมดาไม่ได้หรอก เอาไปปั๊บ <laughs> มาแล้ว อยากให้ตื่นไง <laughs> มากินตอนนี้อาหารจีนเราเลี่ยนๆหน่อยนะถึงจะอร่อยก็เหอะ มาครับใส่ไปเลย2จัดไป3 <laughs> เอาผงกะหรี่ยังเผ็ดได้ <laughs> ไปเลย กินแต่ข้าวนิดนึง จะได้ไม่เลี่ยนมากนะ คนดูปูเยอะๆเข้ากันเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่อยากกินเผ็ด คือกลิ่นผงกะหรี่จะออกมาก่อน ไข่นุ่มๆเหมือนแบบเหมือนไข่ข้นอะไรเงี้ย เนื้อปูหอมๆรสชาติมาแบบเค็มๆหวานๆมีพริกตัดเข้าไปโอ้โห โคตรฟินสูตรนี้นะผมบอกเลย ไม่เป็นสองรองใครว้า <laughs> ขี้โมไว้ก่อนอีกแล้ว <laughs> คุกแม่งโมชิบหายเลย <laughs> จริง เป็นรสชาติที่ผมชอบนะ พริกขี้หนูเริ่มทำงานแล้ว <laughs> ไปครับวันนี้เอาแก้วมาใช้อีกแล้ว <laughs> เก๊กฮวยเก๊กฮวย ประมาณ10คลิปหลังเนี่ย ส่งสร้างรายได้นะเขาเรียกมันจะมี Facebook สร้างรายได้นะไม่ผ่านหมดเลย กำลังสงสัยอยู่เพราะว่าแบบ ดื่มเก๊กฮวยหรือเปล่า ก็เลยเอาแก้วปิดสักคลิปหนึ่งนะ ลองดูว่าจะเป็นยังไง ไปครับอย่าแผ่วอย่าแผ่ว ชื่นใจจริงๆ ทำได้ก็ดีครับทำไม่ได้มานี่ ไม่มีขาย <laughs> ใครอยากทานนะจองมาก่อนเดี๋ยวทำให้กินก็ได้ยังไงก็ฝากกด Like กด Share กด subscribe ด้วยครับเจอกันครับ